ฝนริน ฝนรินพี่น้อง ไปไสบ่ได้ พี่น้องป้องปาย ฝน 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 ฝนรินตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ฝนแท้ฝนอีหลี สายฝน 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 ฝนหล่น ฝนหล่น ฝน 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 ฝนริน ฝนริน ไปทางใดก็บ่ได้ หมดเช้า หมดมื้อ หมดคืน ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ฝนแฮงแท้แฮงว่า ฝนแฮงแท้แฮงว่า สายฝน สายฝน พี่น้องป้องปาย มา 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 มาชมสายฝนนำน้อย TK ฝนตก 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 พี่น้องป้องปายมาดูสายฝนนำเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ ฝนพี่น้อง ฝน ฝน ลงจากบ้านกะบ่ได้ ลงจากบ้านกะบ่ได้ ฝน ฝนอีหลี ฝนแท้ฝนว่า ไปไสบ่ได้เลย นอนเว็น นอนเว็น พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ บ้านพวกเจ้าบ่มีบ่ ฝนตก บ้านข้อยฝนตก บ้านข้อยฝนตกพี่น้อง ฝนตก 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 ไปถ่ายนอกบ้านบ่ได้ ถ่ายวิดีโอเนาะ ก็ยืนถ่ายอยู่บ้านตัวเอง มาเบิ่งสายฝน ฝน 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 พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งอยู่ <laughs> ไปถ่ายข้างบ้านบ่ได้ ไปถ่ายนอกบ้านบ่ได้ ต้องยืนถ่ายอยู่บ้านตัวเอง ให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนำว่ามื้อนี้น้อยทีเคอยู่ไส อยู่บ้าน เป็นวันเสาร์วันที่ 6 เนาะ แม่นบ่ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 6 ฝนตกฟ้าลงพี่น้องเอ๋ย บ้านเจ้ามีบ่ เย็นซุ่มซ่ำแท้ว่าเนาะ อากาศเย็นสบาย เย็นสบายชาวนาเด้อ อากาศเย็นซุ่มซ่ำแท้ๆ พี่น้องเอ๋ย ซุ่มซื่นอีหลีอหล่อเด้อ บ้านเจ้าตกบ่ บ้านข่อยฝนตก บ้านเจ้าตกบ่ บ้านข่อยมีฝนตกลงมาฟอยๆ หนทางเปื้อนเป็นตมเมิน หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนเต็มด้วยตั้งแต่ตม พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อ พี่น้องป้องปาย ป้องกก ป้องเงา ตูบหน้าบ้าน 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 โอ้ ได้เข้ากล้องนำเนาะ ฝน ฝน พี่น้อง ฝน เพิ่นว่าขออนุญาต อยากเข้ากล้องนำเนาะ เพิ่นอยากลงโซเชียล เพิ่นอนุญาตให้ลงแล้วเนาะ บ้านใกล้เฮือนเคียงอนุญาตให้ลง ว่าซั่น ถ่ายลงโลด ว่าซั่นเนาะ ฝน ฝน พี่น้อง นี่ยืนอยู่เทิงบ้านพี้เด้อ ถ่ายนี่เด้อ ฝนแท้ฝนฟ้าตั้งแต่คืนนี้พี่น้อง เฮือนกะใกล้วัดพี่น้องเอ๋ย ไปไสกะบ่ได้ ลงมา ลงมา ฝนรินลงเรื่อย หนทางเปื้อนเป็นตมเมิน หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนเต็มด้วยตั้งแต่ตมพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย ฝน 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 ได้ยินบ่ เสียงฟ้าเสียงฝน มันธรรมชาติของเพิ่นเนาะ ฮอดยามฝนแล้วก็มีสายฝนรินลงมา เย็นสบายชาวนาพี่น้อง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีฝนรินลงเรื่อย ว้าว สายฝนพี่น้อง สายฝน สายฝน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง เข้ามาชมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้อย TK ลูกสีโคตรแน่เด้อ ขอขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งเนาะ สายฝนอยู่บ้านน้อย TK ลูกสีโคตร ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม